สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม SCUM นะคะ วิดีโอนี้ของเราจะพาทุกคนมาทุบหอคอยค่ะ แล้วก็บ้านหลังที่สองนะคะ เรามาเริ่มกันจากบ้านหลังเล็กเลยแล้วกันเนาะ บ้านหลังนี้เลย นี่เลย เดี๋ยวเราจะทุบหลังนี้ก่อน โอเค เริ่ม อ้าว ปวดฉี่ เดี๋ยวขอฉี่แป๊บ อ่ะ จัดไป ว้าว หายไปครึ่งนึงเลยทุกคน เฮ้ย ทำไมตอนนี้โต๊ะอยู่แล้วอะอ้าว แล้วถ้าโต๊ะข้างบนนู้นก็ต้องอยู่สิ แล้วเราจะทุบไงอะ อ่ะ ต่อไป อันนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม อ้าว ดูความพัง อุ้ย อ๋อ มีคาน ทุบคานด้วย อ้าว เป็นไงล่ะ ว้าว หายไปกับตา ทุบง่ายนะคะทุกคน แต่สร้างนี้คือแบบใช้เวลาแบบเยอะมากๆ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่ไง ตู้ ทุบ ว้าว โอ้ my god อันนี้ก็ทุบเลยค่ะ เราไม่มีของอยู่แล้ว โอ้ อันนี้ใช้เวลานานว่ะ โอเค โอ้ ทุบตู้หนึ่งคือแบบว่าเหนื่อยมากๆเลย เอาอีก เรียบร้อย ทุบป้าย อันสุดท้าย ว้าว เรียบร้อยค่ะ บ้านหลังที่สองเราหายไปกับตา ว้าว ต่อไป หอคอย จัดไปทุกคน นี่เลย จัดการ ดูนะคะทุกคน บุ้ม โอ้ my god ไหนไหนดูซิ ดูซิ ว้าว ต่อไป จัดการเลย ให้ดู บุ้ม ว้าว โอ้ กระจาย อันนี้ก่อนแล้วกัน ว้าว โอ้ my god ทุบง่ายดายเหลือเกิน ว้าว อันนี้ อันนี้ไปสุดท้าย เอานี้ก่อน โอ้ เหลือแค่นี้ละ อันสุดท้าย อันสุดท้าย จัดการ ตุบ ตุบ ว้าว หาย หายไปกับตา ว้าว ไม่เหลือแล้วทุกคน พอดีว่าเราอะสร้างกำแพงไว้ สองชั้นนะคะ อันนี้ชั้นที่หนึ่ง อันนี้ชั้นที่สอง นี่เลย ก็เลยแบบว่า ทุบดีกว่า โอเคค่ะทุกคน สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย